ฮัลโหล สวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้เราจะมาส่งฝา
ไม่ต้องแบ่งไม่ต้องแบ่งไม่ต้องแบ่ง
เรามาส่งฝาสัก เก่าที่รีดนะคะ สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะนะ วันนี้เราส่งลูกค้านะคะเต็มคันรถเลยนะคะ ลูกค้านะ จะส่งลูกค้า ที่กทมนะคะ ลูกค้ากรุงเทพนะคะ ลูกค้านะวันนี้นะคะสลับฝานะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ เก้าใช่ใช่ นี่นะคะ
มึงเองนะ
นี่นะคะ ฝาสักสวยๆเลยนะคะ รีดพร้อมใช้งานนะคะ รีดบางใบล่องวีนะคะ ลูกค้าชุดนี้มีตั้งแต่หน้า7หน้า8แล้วก็หน้า9หน้า10หน้า11กันเลยนะคะคะหน้ากันไปเลยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าฝาเก่ายังไงก็คือต้องคะหน้าอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะสวยๆนะคะ นี่ ขึ้นรถเตรียมส่งหมดเลยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้ทั้งหมดมี
อยู่ข้างนอก
12 ยกนะคะ ลูกค้านะส่งหมดเลยนะคะ ฝาหนาชุดนี้จะหนาอยู่ที่ประมาณเซน3เซน4นะคะ ลูกค้านะรีดเสร็จแล้วนะคะ เป็นฝาหนานะคะ ลูกค้า เป็นฝาหนาบางใบร่องวีนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับบางใบนะคะ นี่นะคะบางใบร่องวีสวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่สวยๆกันเลยนะคะ
แล้วก็บิดตูดเข้า
นะคะนี่ขึ้นกันแล้วนะคะ ลูกค้ารอรับได้เลยนะคะ เต็มคาราเบลอีกแล้วนะคะ ลูกค้านะเต็มคาราเบลอีกแล้ว ทุกครั้งเลยนะคะน้ำหนักจะเกินอยู่ตลอดเลย
เต็มคาราเบล
ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจฝารีดสั่งนิชาได้นะคะสำหรับชุดนี้จะรีดอยู่ที่ยกละ13,000นะคะ ลูกค้านะเพราะว่าเป็นฝาหนานะคะ แต่ถ้าเป็นฝาบางรีดแล้วจะอยู่ที่ยกละ10,000นะคะ ลูกค้า ยกละ10,000นะคะ นี่นะคะ ความสวยงามของฝานะคะ สวยๆเลยนะคะ ดูไม้นะคะ เต็มรถเลยนะคะ รถเรา น้ำหนักไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าด้วยนะวันนี้ นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจฝารีดก็สั่งนิชาได้นะคะ ลูกค้านะ คุณจะรีดแบบไหนแบบไหนก็ได้นะคะ แบบ บางใบล่องวีหรือว่า เป็นแบบ
อะไร
มันจะเบียดหัก
ร้องซะ
ร้องซะจะน่ากลัวไง นะคะ สนใจก็ทักมาได้นะคะรีดได้ทุกแบบนะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะพิกัดร้านนิชาอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้านะคะ กำแพงเพชรนะคะ ไม้เรายังมีเยอะแยะหมดนะคะ ตอนนี้ยังเหลืออยู่พื้นสักนะคะ พื้นสักนะคะ เหลือพื้นสักสวยๆอยู่นะคะ สนใจมาดูได้นะคะ ที่ร้านนะคะ ลูกค้า ขอบคุณค่ะ